ทุกคนบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าน้ำผึ้งขวดนี้กับน้ำผึ้งขวดนี้
น้ำผึ้งแท้แท้
มันต่างกันตรงไหนในเมื่อมันก็แท้เหมือนกันทุกคนค่ะอันนี้ชาวบ้านตีมาเป็นผึ้งหลวงเอามาขายให้ขวดหนึ่งนะราคาประมาณ600กว่าบาทแต่ว่าไปต่อเขาเหลือขวดละ300เหมามาหมดเนี่ยคือ1,200ถูกปะ
ใช่เพิ่งตีมา
มันขวดละ1 กิโลเข้ากันค่ะทุกคนค่ะตามที่ทุกคนเห็นเลยอันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งแท้นะเดี๋ยวเช็คให้ดูเห็นฟองอากาศขนาดใหญ่ไหมวิ่งขึ้นไปเมื่อกี้
ใช่ เหมือนกับน้ำผึ้งจักรพรรดิเดือนห้าเลย
เห็นไหม น้ำผึ้งจักรพรรดิเดือน5ตัวนี้เหมือนกันค่ะแต่อันนี้ตกขวดหนึ่งคือ 600แต่อันนี้ตกขวดหนึ่งคือ68ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงด้วยเกสรป่าค่ะทุกคนค่ะน้ำผึ้งเนี่ยออกไปหาเกสรกลับมาที่รังที่เกษตรกรเป็นคนเลี้ยงและที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคนค่ะตัวนี้
ฟองอากาศมันจะใหญ่ๆใช่ ใช่
มันแพงกว่าเพราะว่าเขาไปตีเองเขาไม่ได้เลี้ยงไงนึกออกปะแต่มันก็คือน้ำผึ้งป่าเหมือนกันที่สำคัญกว่านั้นทุกคนหมดเนี่ย4ขวดน่ะ
มันหายากกว่า
ราคา1,200แต่อันนี้4ขวดในราคาแค่275 บาทเท่านั้นต่างไหม
จัดโปรอยู่
ต่างไหมเหมือนกันนะแต่อันนี้ไล่ความชื้นจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วก็ยังเป็นสินค้าโอท็อปมีอย.มีฮาลาลแล้ววันนั้นมีคนมาดราม่าว่า
ขวดละ 68 บาท
น้ำผึ้งแท้มดต้องไม่ขึ้นมาดูนี่เมื่อกี้นี่ไอ้ฝานี่ 6 นี่มาดู
นี่ไงมดนี่ นี่มด
เธอก็นี่น้ำผึ้งหลวงชัดๆอ่ะมดมันยังขึ้นเลยเธอเอาอะไรมาบอกว่ามันไม่จริงอ่ะเฮ้ย เม้นมาใหม่สิไอคนที่พูดตะเกียเนี่ยเม้นมาใหม่ที่อยากรู้จริงเลย ถ้าใครสนใจนะคะ4ขวด
กดเลย
275 บาทตกขวดละ68 บาทรีบกด
68 บาท
ก่อนที่จะขึ้นเป็นราคา1,200